เรียบร้อยครับ โอ้ไก่แม่ตัวนี้ โอ้ โอ้ ไก่แม่มาย่างออกก่อน โอ้ ไก่ผู้ก็เลยตื่นซ้ำ นี่ครับเฉลยผมต่อได้ว่าหันครับ เดี๋ยวผมจะมาปล่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นไก่สาวอยู่ครับ เพื่อ ปีหน้าจะได้มีลูกให้ต่ออีกหลายๆตัวครับ ผม ปล่อยนะครับเด้อ ผมก็ย้ายมาประมาณสักโลกว่าๆนะครับก็หมองเก่าหัน เพราะว่าแถวนี้มันมีเสียงไก่ขันอยู่ครับอยู่เทิงนี่เทิงเขา ปล่อยเพื่อได้ขยายสายพันธุ์อีกครับ โอเคครับ ท่วง โอเคครับ นี่ครับ ตัวมันหมานครับ บ่งามครับ